มา ท่วมที่ มา เอารถมาปลูกในน้ำก็ได้ปลูกที่น้ำ เดี๋ยวรถมาเลย
เอาแม่ลงไป
ท่วมไปเอามา หอบมาหรือจะเอารถมาก็ได้เหรอ
ไหนครับแปลงแม่
อยู่นู้นลุงอยู่แล้ว กันก็พี่เอาไอ้นี่มา เดี๋ยวบัวรถมาไป บัวรถเริ่มมาค่ายเขาทำนี่
ได้เลยพ่อ
เดี๋ยวแม่ถ่ายวีดีโอให้แล้ว มาขอทักทายแฟนเพจหน่อย เอ้า
จักว่าว่าจะไปตัดลำมันอยู่ เห็นปลานิดหน่อย
เล่นหน้ามีเหรอ ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ไม่รู้จะได้ยินไหมฮะเสียงมันอาจจะไกลไปหน่อยนะครับ ก็ วันนี้มันหยุดนะครับก็เลยพา ลูกๆหลานๆมา ทำงานซะหน่อย วันนี้เอา
บัวเด้มันโตหนาเลย
หนานเฉาเว่ยแล้วก็
ขึ้นขึ้นขึ้น
อะไรนะต้
ชัยยา
ขึ้นไปเอากูขึ้น
นชยาต้นชยาเนาะเขาเรียกว่าบ้านเราเรียกอะไร
อ๋อมึงในรถโตหนา
ผักผงชูรสเนาะ
เด้อ
ก็จะมาปลูกตามริมน้ำครับ ทั้งคนกินด้วยแล้วก็ ว่างๆก็จะตัดทิ้งลงน้ำให้ปลากินนะครับเพราะว่าเป็นผักที่มีประโยชน์เนาะเดี๋ยวจะปลูกไว้ก่อน
เอาเกือบมึงไง
อาศัยว่าตอนนี้มีน้ำอยู่ก็เลยจะปลูก ริมน้ำนี่แหละฮะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตรงนี้ได้ครับมาลูกมา เนี่ยเห็นบ่ที่มาก่อนล่ะ
ไร
มาครับมาก่อนมา จะมีหนานเฉาเหวยด้วยนะ ได้
เออ นั่นแหละลูก
พ่อต้นไหน
โอ้ยบ่ต้องพุดไหลไปนั่นพุดธรรมดาหรือธรรมดา เออบ่ไหลบ่ไหล
นี่เหรอ
ต้นที่เป็นถุงดำไงลูก
อะไร
ฝังลงอ่ะไดครับ
เห็นไหมเห็นถุงดำไหมอะลูก
ฝังลงเลยบ่ครับลูก
ลูกเล็กลงบ่ให้มันหยอก ปล่อยให้ไปก่อนพูดปล่อยให้ไปก่อนไม่เห็นหรอก ไปหาแม่งให้อันตัวปล่อยให้ไปก่อน ไปเดี๋ยวก็ซ่อให้เดี๋ยวก็ซ่อให้ อย่าให้มันเปียกน้ำไหล มาก เรียนอยู่หันเรียนอยู่หัน อย่าให้มันจมน้ำแห้งเด้ อย่าให้มันจมน้ำ เวลาลุงบอกว่าต้องมีเหตุผลไหมนะ ต้องฟังกันนะ ว่าได้เดี๋ยวลูก อันนี้
น้องเฮียหนาว
ให้ปลากินก็ดี แล้วแต่เห็นมันใหญ่ตัดเลยเด้อมากเด้อ เห็นมันติดมันใหญ่ตัดเลยเด้อ บ่ต้องไปแท่งนะแห้งตัดแห้งแตก เขาก็สิได้โอ้แต่ลำใหญ่แห้งแสดงว่าสมบูรณ์แห้งนี่ เอา พอแล้วมั้งลูก
กันถอดรองเท้าสิลูก
ถอดออกเกือบนั่น หรือว่าอะไร สองต้นก็พอแล้วนะ เดี๋ยวลุงจะเอาข้าวมาเสริมที นี่แถวนี้ปลูกผักกระแยงกันเลยนี่ ขึ้นมา นี่แถวนี้ปลูกผักกระแยงลงไปนี่เลย แต่เราเอาไปใส่แล้วเมื่อไหร่ ตัวเดี๋ยวมันหน่อยกับใส่สองกันเลย เมื่อไหร่
อันนี้
นี่อ่ะใส่นึง
โอ้ยมีแรงเพชรยัง
กันเกาเฮ็ดหยัง กันเกาเฮ็ดหยัง
ปลูกต้นไม้อยู่ครับ จะเอาเสียมไปเลย ปาติโถ ไอ้น้องก็เป็นเนาะ
ยืนขึ้น
เดินมาเลยกันเก่า
เป็นเขาเอานี่มาด้วยเอาฝักเอาบัวรถมาด้วยเอาฝักบัวมานำ
ไปไปไป
ยางมาเลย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 บ่เป็นอย่างมันเป็นร่องน้ำนี่เออ เดี๋ยวเอาบัวรถมาที่เราลูก
ไปก่อนไปก่อน
โอ้เป็น นั่นลูก ดีแบบไร
เป็นดีๆมัน
บรถน้ำอยู่ไหน
ยืนดีๆยืนดีๆยืดขึ้นดีๆยืดขึ้นดีๆเออ อย่าก้มก็โน่นโน่นไปเลยไปเลยรถ เปียกๆเลยลูก น้ำเยอะแยะเนี่ย รถให้มันเปียกนะลูกไม่ใช่รถให้ไปรถเลยน้ำเยอะๆรถเลย ตัวนี้ให้คนเอาไปผัดกิน หรือว่าตัดให้ปลากินเลยเด้อนี่ มา ตัดให้ปลาโยนกินได้เลยนะลูกนี่ต้องไปซีเรียสมัน
นี่น้ำมาเลยลง
ของเก่า
น้ำมาวาง
เรื่องนี้ปลากินเลยนี่
น้ำมาเลย
วางสิลูกวางลงก่อนจะไปถือทำไมลูก เออ โอ้น้ำเขาเลยว่ะพี่พูดไงพี่ขามมาขามมา
กันเการถให้หมดเลย
ว่าตอนนี้มัน
รถให้หมดเลยลูกแล้วค่อยตากใหม่รถเยอะๆเลยลูก
รถให้เปียกลูกรถให้เปียกครับรถให้เปียกครับ
ที่ก่อนนะ เรากับรถใหม่ ที่ตายมันอยู่ไหน เอาตาลงไหน เอารถเลย ถามว่าแค่ดินไม่ใช่เบิร์ด
อุ้ยรดเยอะๆหน่อยลูก รดเยอะๆเปียกๆเลย กันเกาครับมันน้อยเกินไปลูก
รถเยอะเลย
ไม่ดินไหน
น้ำเยอะๆนะน้ำมาเยอะมากลูก
ไอ้ดาก็ดินไปไหนเบิร์ด